แม่นไฟล่างกบมาแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวมาลงใส่หม้อ ต้ม เพราะมัน
แต่ว่าใกล้ๆหมดแน่แล้วล่ะ อ่ะสีตัวเล็กตัวเล็กจังน้อยครับพี่น้องตากบมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำแน่แม่น้องไป ตัวใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยขาอ่วงนางตัวปูดเปียดเปียดอยู่พี่น้องกำลังสิละลายกำลังเปื่อย อ่ะปลาเค็งนั่นละแม่นมี
ปลาเค็งน้อยก็มีจ้ะ
อ่ะ
ย่างไว้
ดีว่าแม่นอันแนวใส่แหยบแล้วเอามา
<laughs> บ่
สวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าครับ บรรยากาศบ้านเฮานี่โอ้ลมแห้ง ลมแห้งลมหนาวครับพี่น้องบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ก็พยายามดูแลสุขภาพดูแลลูกๆหลานๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีลูกหลานน้อยๆที่ต้องคอยห่มผ้าห่มแพรให้ ยามกลางค่ำคืนก็ระมัดระวังดูแล เพราะว่าเด็กน้อยมันหนาวเกิดเป็นปอดบวมปอดหยังได้ครับบ่ว่าที่เด็กน้อยผู้ใหญ่ หนาวแล้วก็ รักษาเนื้อรักษาตัวคือว่าเนาะพี่น้องเนาะต่างคนต่างระมัดระวังในความ สร้างความอบอุ่นไว้ครับ สิพาพี่พาน้องไป หาเมตู้ครับเมตู้ไปบ่ได้เล่าบ่ได้เสียดอกบ่ไปเนาะ ล่ากำลังจะไปปลูกพืชผักอยู่โดมกลางทงครับ ลมวิววิวพี่น้องเอ้ยยังแม่นมันโพดพอโล บรรยากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ลมแห้งลมแห้ง อากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพเด้อแฟนคลับสมองสุบอนแล้วครับ มาหามีตู้มีตู้ปลูกหยังบุสองขนานทาง ระหว่างซ้ายขวา อยู่เส้นทางเขาโดมเฮานี่ครับ
จ้าหวัดดีจ้าอันข้างนี้ปลูกบักทั่วอั่น ฟักยาวบักทั่วข้างจ้าหาให้มันขึ้นโดมนำนี่แม่น
โอ้เสียมันขึ้นข้าง ทางนี้เลยที่นี่ทางทางฝั่งซ้ายนี่เดี๋ยวมีตู้
นี่ แฟนคลับเพิ่นอั่น
ส่งมาให้
แม่นเพิ่นส่งมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เม็ดพันธุ์หยังมีตู้นี่ไหม
อันนี้อันมะระอันจีน
โอ้บักไส้
อันนี้ฟักขาว
ฟัก
ฟักขาวคือเป็นหน่วยแดงสิซั่นเด้ข้อยก็
ฟัก ฟักเข่าบักฟักเข่า
ฮะ
ฟักเข่าบัก
โอ้ฟักข้าวอ๋อวัยรุ่นฟักข้าว
นี่ โอ้ เฮ้ย
ไม่ตัว
นี่ตัวตกภาษาไทยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ตัวอันผิดฟักขาวนะฟักข้าว
โอ้ย เออบักฟักเข่า
โอ้ย แม่
เออเออไงไงเอิ้นภาษาอีสานบ้านเฮาบักฟักเข่า
กินยอดและผลอ่อนพะนะวัยรุ่นอันนี้
โอ้ โอ้
ขอบคุณหลายๆจ้าที่ฝากไม้เมตูปลูก
เพิ่นก็ฝากมาให้แตะโดนแล้วครับพอดี
แม่น
มีตู้เลยมาปลูก
แม่นมันโดมมันมันยังบ่ทันว่าง
อย่าลืมปลูกบักบวบน้ำเด้อมีตัวบักบวบเสือไว้
เอ้าบักบวบแม่นยามปลูกอยู่บ่
ห่วยมันบ่เป็นหยัง
ฮะ
ปลูกยามใดก็ได้ว่าแต่หดน้ำมัน
บ่แม่นปลูกยามฝนซั่น
ห่วยบ่บ่ได้เรียกยามดอกมันบักบวบนี่ว่าแต่เฮามีน้ำมีทา น้ำทาหน้าในสูบใส่ไว้ห้องงานใหญ่นี่ถือว่าหลายอยู่ครับนี่งานยาวนี่งานใหญ่นี่ เอา หมู่มันสิมายำผัก จังซั่นแล้วมีตู้จอมซ้อมมิมแจมอยู่ข้างจึงหัวนั่นอยู่ข้างนั่น
อิหยังล่ะ
อันบักบวบมันเหี่ยลงไปมันก็ยังเกิดอยู่ กาแฟมาหยังมาเหยียบหัวมาปลูกผักซะแม่ติเอาเหยียบลงไปลูก เฮ้อ เด้อล่ะ เอา ผู้ใดมานี่เนาะพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง
เดี๋ยวแม่คงหาไปรุ่นกันด้วยจ้ะไปรุ่นไปเบิ่งพี่น้องมาหาผู้ใดล่ะ
ไปขึ้นไปเบิ่งน้ำกันไปมีตู้
ไปก่อนไปก่อน
ช่วงเช้าๆได้ยินเสียงกึกกักกึกกักมาพอรุ่นขึ้นมาเบิ่ง นี่แหละครับ มีแม่น้องไฟแม่น้องไอ้ขึ้นมา
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เฮ็ด
ดีจ้าแม่น้องไอจ้า
เฮ็ดเนี่ยอยู่เนี่ยกินถ่าพอรุ่นกับเมตู้นะก็เลยขึ้นมาซองมือเทียนยังกินเนาะมันว่าซั่น
แจง น้ำยากบจ้า
น้ำยากบย่างเนาะ
จ้าน้ำยากบย่างใส่ข้าวปุ้นจ้ากับอัน
ทั้งทั้งพุ่นกับแม่นั่นแม่อสมมันกำลังกัน
ผักจ้า
ล้างผักมีสี่ใบอยู่
ผักจากสวน ผัก
ผักหมดสวนพอดีว่าเตี้ย
ว่าสิอัน
อืม
ทอดทอดอันหนังกบน้ำแม่ลุงรุ่น
โอ้กับสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
จ้า น้ำยา
เนาะ ช่วงนี้มันกำลังหาเสียงอันสจ นายกอบจครับพี่น้อง เอาจะได้ไงแม่น้องไผ ต้ม
ต้มกบเปื่อยๆกันจ้ะ
อืม เจ้าล่างกบหรอบ่
ปันลา
โอ้พระท่านล่างเดี๋ยวก็ลงไปเอิ้นมีตู้กันเด้อกันเด้อ
ไป
มีตู้อยู่พุ่น
ประตูแล้วเห็นหยังล่ะ
ว่าปลูกถั่วปลูกถั่วอยู่ปลูกถั่วปลูกนั่นปลูกนี่ไว้อยู่ห้ามอันเล่าดมเฮาเนาะ วางไว้ถ้าเสื่อมไว้พ่อพระเจ้าได้กินมีบักถั่วบัก สีเหล้าปลูกบักบัวอีกอยู่สิได้กินบ่ได้กินก็จังเบิ่งกันไปเรื่อยๆเพราะมันมีน้ำอยู่
ปลูกบักแตงข้างแล้ว
น้ำบ่อึดปีนี้สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง
จังว่า
น้ำมีน้ำหมดปีนี้
ไปเบิ่งไปเอิ้นเหล้ามาก่อน โอ้แม่นไฟล้างกบมาแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวมาลงใส่หม้อ ต้ม พอมันประมาณอยู่จัก
ต้มโดนโดนเติบพุ่นละเพราะว่ากบย่าง
บ่ต่ำกว่าสิบนาทีละไปเนาะ
กบย่างเฮาตากแห้งไว้แล้วมันมันแข็ง
มันแข็งมันแห้งมันก็เลยต้องใส่เวลาอีกหน่อย
ต้มโดนโดน
เอาอย่างไรแม่น้องไฟ ต้มก่อนเด้อให้มันเปื่อยๆอย่างหน่อยพอเดี๋ยวมาตำส่วนหัวมันกับบักพริกเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเอิ้นเมตู้ขึ้นมาก่อนเอิ้นเมตู้มากินข้าวกินน้ำก่อน
ไปเอิ้นเราไม่กินข้าว
เอากาแฟไปเอิ้นแม่ตู้มากินข้าว ไป ไปไปล่ะไปไปน้ำพอบ่นี่ ไปบ่นี่ เอาไปแล้วเอาโอ้ยมาเด้อมาเด้อ ปุ่นสองทหารเขาหยอกกันไปเลยเล่นจัดการเลยกาแฟ สองบากนั่น ไปไป ไปเอิ้นแม่มากินข้าวไปลูกลูกไปยัง ยังยัง ไปลูกเสียดูดูหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนมาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีแม่ก่อนหวัดดีแม่ก่อนมาเนี่ยหวัดดีก่อนเนี่ย หวัดดีนางลงหวัดดีก่อนนางลงหวัดดีก่อน เฮ้ยอยากไอ้ก็เป็นที่สู เฮ้ยหวัดดีก่อน หนาวบ่ลูกไป เดี๋ยวอย่างหาเสียนุ่งยุ่มหนาว มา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  นมเย็นจะลงน้ำเด้อบักหลามันหนาวมันไออยู่นั่น ช่วงว่างเงินก็ไปซื้อยาซื้อหยังไม่นมเย็นมันไอ ปอดบวมเลยบ่บักนั้นมักหาหนูแล้วมักไปเล่นน้ำ ปลูกอย่างนี้แล้วแล้วเรามีตัว
อันบักฟักซ่องนี่มีสีในพยรุ่น
บักฟักทองอยู่ไหนตัวนี้บักมาละ
บอกมาละมันแบบว่า
บักไส้บักไส้ไง
เออนั่นล่ะมันมีสีในซ่องนึงอ่ะ
มาละจีนไว้
มีสีในคักๆเลย
โอ้ของแท้เนี่ยเขา
ของแท้เนาะจะว่าบ่
อืม
นี่สีอันนี้เด้อจำไว้เขาปลูกนี่
ซีไว้ซีซีซีในจำไม่แม่น
เออสีในอันอันนี้อัน
อืม บักฟักเขา
บักข้าว
เบิ้ฟักข้าวนะ
โอ้ยมีในเอ้า
ไม่ยังอีก
หาในอันเดียวไปรุ่น
เออของดีเนาะ
โอ้ของแท้เนาะจัง
เอาไปไม่ตัว
ขอบคุณหลายๆเด้อจะที่ส่งไม่แม่ตู้ปลูกจะจังทำมาเบิ่งผลเบิ่งไว้น้ำกันเด้อ
สิเป็นหน่วยเป็นผลบ่ว่าเตี้ยเฮาปลูก
แม่น อันนี้บักฟักเขาเด้อพญรุ่นอันนั้นบักมะลาจีน
อืม อ๋อ อย่าลืมปลูกบวบน้ำนะ บวบนี่ อันนี้สิ
ไหนเนี่ยเด้อหาในหนึ่ง
เสียน มาเอาไป ให้ทีมงานฟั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 น อันเอาหมูย่าไว้ตั้งหากบักหมูป้อมบักไว้ตั้งหาก เวลาแขกไปไทยมาเที่ยพี่น้องจะได้ไปปลูกอะสิได้แบ่งไปให้ปลูก
มันของแท้พญรุ่นมันได้บ่หลายในแหม
อืม กาแฟมึงสำรวจเบิ่งแล้วลูก มึงแม่ปลูกดีป่ะ ยายลงภาคไปเหยียบลำยำเลยเด้อ
โอ้ของ
หนาวคนคนมาดีคนคนมามาดีคน
ขอบคุณเด้อเดียวบักกันเนี่ยมาปลูกจังมาเบิ่งผลติดตามผลนำกันเด้อจ้าเด้อ
ครับ เอาสู้กินดินเห็นยังแดเด็กหน่อยหืม เอามันสิเลี้ยงง่ายแต่ลูกมูนี่ เออ
ดีแล้ววัยรุ่นนี่ต่อกัน
กินเช่นเสียมติลูก ป้าป้าเถอะขึ้นไปเถอะ ขึ้นไปเถอะหมูแม่น้องไผ่น้องไอ้เห็ดนี่กำลังเห็ดได้กินอยู่พุ่น
ได้หยังกินละเฮาเหรอ เตี้ยเขาได้หยังไม่กินละเฮา
เห็ดน้ำยากระปุ่น
เตี้ยเอาไปไปกัน
กบย่าง
เตี้ยไป
น้ำยากบย่าง
แล้วแล้วล่ะ
ไป ไปไปดึงหน่อยเดี๋ยวพอหาเสียอีนุ่ง
เอาถุงปุ๋ย
หมูอ้วน
ถือถุงปุ๋ยเมียเขาน้ำแน่ใส่ปุ๋ยน้ำ
มา
นี่นี่ถุงปุ๋ยกันไป
ไป
ห้องพื้นพร้อม
ขึ้นมาให้กินก่อนกินน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเก็บอันซ่องไว้ก่อนย่ำนั่นเดี๋ยวก็จำบ่ได้ว่าเขาปลูก
เอานี่เศร้าปอง
แม่นนี่ ซ่องเป่าไป
ไป
ไปกินข้าวน้ำกันเด้อจ้าแจงอันกบย่างใส่ข้าวปุ้นพะนาวัยรุ่นมาไหนกินให้มา
ไป เฮ็ดน้ำยากระปุ่นเอาเอาหยอกกันแล้วไป
หยอกกันใส่กาแฟเลยกาแฟเล็ด
กาแฟมาได้ลูก
เล่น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 เออไปเล่นเล่น
ไปหากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
เอาโง่มาหยังโง่มาหยังอีไม่ใหญ่
เอา สิไปหาเสียไหมเพิ่นนุ่งอยู่นุ่งให้เพิ่นอยู่
ไป หนาวเสียเสียเขาฉันเนี่ย
เจ้
ไป
ไป อากาศเย็น ม่วนที่ตะล่อยองน้องนี่นี่วะเอาเอาเอา โอ้ยยามมื้อแลงเขานอนมีซีรีคุณวุ่น ไปไปหยอกกันละบุ้มว้าว มามานุ่งเสียนี่ แม่ตู้ซักเสียไว้ตาสามฐานเสียแขนไว้ช่วงว่างมัน ห่อนๆเหมือนกันนี่ มามาอีหลามาเดี๋ยวพอนุ่งเสียให้
เอาเครื่องขึ้นมาตำจ้ะ
มาแกหัวกบเอาไปตำน้ำปะเจีย
หัวกบตำให้น้ำนัวจักหน่อย ขาโอ่งก็เอาไว้
กินกับเขา
กิน จ้ะ
ไปได้บ่ล่ะนุ่งเสียแล้วอุ่นดีวะ อย่าพาไปเล่นน้ำบ่ต้องไปหาหนูเด้อ นุ่งเสียให้เราเด้อ บักหลาบ่มีแห้งบ่สบายเด้อ ยินบ่ล่ะ หวัดดีก่อนแน่ หวัดดีก่อน
เช้า มื้อเช้าเพิ่นกำลังอั่น
สวัสดีครับ
พากันแล่นเข้าไปในบ้านแหม
อืม
ไปพ้ออยู่กลางทางเลยว่าสิไปหยัง
อืม
อยู่ในบ้านบ่มีไผอยู่แล้วออกมานาหมดแล้ว
อืม อืม <laughs>
ผู้ใดสิขึ้นฟ้าวขึ้น อั่น บักโคนโดดย่อยโลดนมเย็น
เออ
ได้แล่นนำก้นรถเอา
นมเย็นบ่ได้ขึ้น
บ่ได้ขึ้นรถ
อืม บุโคนมันก็เก่งอยู่เด้กันห้าสิขึ้นรถน่ะห้าขี่โค้งเด้บุโคนนั่นห้างหนึงกัน ยามมื้อแลงบ่อยากขี่รถอยากเรียน เห็นแมงสิเต้นร้องบับร้องบับดีดีบุโคนเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกสองตัวบุ โคนกับกาแฟ ซ้ำแม่นไฟตำเคียงปรุงเคียงแต่งเคียงวัตถุดิบใส่หม้ออีกทีหนึง เป็นไง อุ่นบ่ลูก อุ่นบ่เอานอนเบบนอนเบบลงดินอนเบิ่มลงเลยเบบลงเลย โอ้ยคักเนาะ เสียอย่าพาไปเล่น น้ำเด้อ ยินบ่ อย่าพาไปเล่นน้ำเด้อนี่เด้อปากหน่อยๆแดงๆนี่เด้อ เฮ้ยคักไหล แถมโคนเด้โคน มาโคนเด้กาแฟ นอนนี่เนี่ยลูก โอ้โคนมาแล้ว โอ้ดีลุงเสียงามเว้ยพวกนี้เนาะ มีแม่ซักเสียไปทาเตี้ยเตี้ย เอาขึ้นบอกน้ำเย็นก็ขึ้นขึ้นเลย ขึ้นโซ่โตเลยเออนั่น เออขึ้นเสียงามแต่กาแฟมันเอาไปตามกันเอานางลงบอกน้ำเย็นนางลงก่อนน้ำเย็นนางลงไม่หยอกกันไม่หยอกกันโอ้ยยากหลายหามาให้กัน เอา คัก นี่หน่อยบ่มีผู้ที่หามัดให้เลยอีหลานั่นเอาเขาเป็นครับ เอานางลงเนี่ยน้ำเย็นนางลงเนี่ย นาง น้ำเย็นนางลงก่อนนางลงก่อนพอบอกให้นางแต่งตัวดีๆแล้วงามๆอย่าพาไปเล่นน้ำเด้อ เห็นบ่กาแฟมันนางอยู่พุ่น แกเฟี้ยงมาเพราะท่านได้กวดลงอยู่แกเฟี้ยงมาแกเฟี้ยงอันมาแต่เฮ็ดกันใกล้รีสอร์ทพี่น้อง เดี๋ยวไปหาแม่นไฟกัน เออนางลงได้ไหมสั่นได้ไหมเว้ยเฮ้ย จะได้ผู้บอกยากปานนั้น
ตำพริกจ้ะ
แกะใส่
ตำพวกมันได้สีเอาหัวไปแกะแต่เราเตี้ย
แกะแต่หัว เอาแต่หัว
เอา
เอาแต่หัวตับสิ
แม่น้องไอ้ไป แกะก่อน ผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ผู้นี้เฮ็ดอันนี้ก็บ่โดนก็ได้กินดอกเด้อพี่น้อง ล้างไม้ล้างมือเตรียมรัดกินข้าวนำกันกินง่ายนำกันเช้านี้มื้อนี้ กบย่างก็ย่ำนั่นก็ห้วยป่นก็แซ่บเด้อกินจักหน่อยนี่ อันแม่น้องไผหมานบ่บุมื้อเช้านี่
หวาน
หวานคือเก่า
เตี้ยพอได้อยู่ได้กินอยู่แม่นบ่
จ้า
โอ้ยย่างไว้ย่างไว้ถ้ากินกับอัน ซ้ำมีดอกผักกระเดาซ้ำผักกระเดาเป็นปงยอดปงดอก
กินกับผักกระเดาเนาะ
มาปนกินบ้าแบบสิคักอยู่เด้
แซ่บ
ต้นอยู่หน้าเฮาน่ะมันจังบ่ต้นนั้นจังบ่ขมปานใดจังพอกิน
แซ่บ
กินมันๆตัวเมตุมาคักตัวต้นนั้น แซ่บคัก เอาเลยมากินง่ายเหมือนกันเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสวัสดิ์ล่ะครับ แต่ว่าเบ้าปุ๋ยกับแม่วันศิลป์ก็ว่าไปธุระอยู่ สีมาท่านบ่ท่านบ่
มาทันบ่บุ
อืมบ่ท่านกันเหงาก่อนเหรอเฮาก็ว่าสิมาอยู่นั่นล่ะ โอ้ยมันเบ้าปุ๋ยมาพอท่วมพอดีอยู่
เอาตอนลงจ้ะ
อืม
ตอน ตอน
ตอน ภาษาไทยเอาเนื้อมาลง
จ้ะ
อืมภาษาอีสานเอิ้นว่าตอน
อันนี้
ตำซั่วแล้ว
หัวจ้ะนี่หัว
หัวมัน
ตำให้มัน
หัวใส่พริกมันก็เลยยิ้มซื่อๆ
ตำให้นัว
อืม
อืม
เพราะเป็นน้ำมันจะเข้มข้นขึ้นเนาะ
จ้ะ
สองเบากำลังมา
พระเอกเฮา
อืม สายซิม
นี่ก็นั่งเอกกำลังมา
พระเอก
โอ้พระเอกก็นั่งเอกกำลังมาวะนะ
จ้าสี่ละ
อืม
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจูผาครับหรือว่าอิสานบ้านดงน้อยครับ
เขาต้องออกเพื่อนหมู
จ้าปุ๋ยอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ครับ
เป็นหยังนี่วัยรุ่น
ย่านญาตู้น้อยอันนาไหมย่านน้อยนาญาตู้
บู โอ้โอ้ไฟเรียนสามคือกันเหรอเว้ย
สาม
โอ้มันก็คอยซึมซับไปล่ะคนในทีมงานเนาะอืม
กระเป๋าที่สี่ห่วงอันหูขาดเลยซื้อ
อืม เอามาบ่ได้
มาบ่ได้
อันนี้เป็นดูก้อนของไอ้นุ่มขายใส่กรองเราเอาให้เอางี้รุ่นเอาไปทอดนี่เด้อว่าซั่น
อืม หน่วยเขาท่าเด้
ว่ามันแซ่บอยู่เด้อว่าซั่น
มักรสดีดีๆซะแล้ว
นี่แล้วเพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นมักแล้วเพิ่นว่าเอาเอาจักบาทละเท่าเอาบ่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 เอาซั่นเอาไปโลดว่าซั่นไปทอดกินลองเบิ่งว่าซั่น
อืม อืม อยาก อยากได้ยินแต่คำนี้แหละแม่นบ่
เคยลองแล้วแซ่บของลาวอยู่
เออ อืม เตี้ย
แซ่บ
แม่น
เอาแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวให้แม่น้องไอ้ทอดก่อน จังซีมนำกัน
เอาครับปรุงมานี่พะนะเพิ่นว่า หาได้มอบหมายจากวัยรุ่นใหม่อีกสายหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบาทเนี่ยบ่าวปุ๋ยมาฮอดมาถึงบาทเนี่ยเอาใส่ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บซะเลยเพิ่นว่า
อันนี้ชูรสจ้ะ
สีหยอดหยอดสียำยับเพิ่นว่าเทโจกโจกลงโอ้ยคักขนาด หอมไม่ห่วยพี่น้องน้ำยากบซะแม่
ปลาแดกปลาร้า
อ่ะปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเพิ่นว่า
หิวแห้งก็เลยเล่งเกียดบาบุย
เนี่ยเอา เล่งคักๆลองผมหน้าผากก็แล้วหยองหมดเด้ออืม
หิวแห้ง
ปลาแดกพออีด
อ่ะยังอยู่เด้อพอเด้อยังอยู่ปลุกสุดท้ายเด้อพอเนี่ยอืมปลาแดกปลาคอตัวใหญ่
ยังอยู่
สิไปหาพออยู่ดอก
เป่งๆครับ เนี่ย
พยายามพออยู่
อืมไปตัวบ่ไปไปสาปลาอยู่ คนน่ะโอ้ยน้ำแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ปวดโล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 พี่น้อง
ปลาจ้ะ
อ่ะใส่หลายแสบหลายนี่ก็เลยใส่กับ
สีสี
อืมเอาสีเข้มๆมือสีมือสีสันวันดีเพิ่นว่า
เอาปะนี้เดี๋ยวรอก่อนมาปุ
เดี๋ยวรอบ่
จ้ะ
รอได้เวลาทองคือห้องแล้ว โอ้พี่น้องมึงสีสันนะพี่น้อง
รอบ่ได้ก็ต้องรอ
กบตัวใหญ่ด่ากบกิ่งไปกิ่งมาอยู่ฟดไปฟดมาพี่น้องเอ้ย นี่คือตักขี้ปวกออกจากหน่อยเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ป๊อดพี่น้อง
ปานน้ำพุ
บู๊ยปานน้ำพุวะนะแม่น้องไอ้ว่าพี่น้อง
ปานน้ำพุ
เอาวันนี้ก็ได้เสียเสียไล่หอดโศกหอดเสียหอดเกือบแต่มื้อนี้
มื้อนี้หนาวใส่เสื้อย่างเสื้อแนวเลย
วันนี้หนาวคักเด้
อืมเอา
หนาวคักพี่น้องอันนี้
หนาว
ลมเย็น
หอมครับพี่น้องหอม
เกียร์จ้ะ
น้ำยาข้าวปุ้นกบ
เกียร์
อ่ะเกียร์พระอาจารย์บ่เนี่ย
เกียร์พระอาจารย์จันเพ็ญจ้ะ
โอ้ยังอยู่เด้อครับพระอาจารย์เลยแต่ว่าใกล้ๆหมดแน่แล้วล่ะ
ยังอยู่
อ่ะสีตัวเล็กตัวเล็กจังน้อยครับพี่น้องตากบมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำแน่แม่น้องไป ตัวใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยขาโอ่งนางตัวปูดเปียดเปียดอยู่พี่น้องกำลังสิละลายกำลังเปื่อยอ่ะปลาเค็งนั่นละแม่นมี
ปลาเค็งน้อยก็มีจ้ะ
อ่ะ
ย่างไว้
ที่ว่าแม่นอันแนวใส่แหยบแล้วเอามา
บ่
อืมอ่ะผักใส่ครับบาดนี้บทสุดสุดท้ายแล้วโอ้ในขอตาพี่น้องเอ้ยอืม
ไหน เล็กน้อย
ลมแรงแรง
เล่งแก๊ส มันยังไม่มีตัว
อยู่เบิ่งในเปียงบ่ปุ้ย
บู๊ยขอบคุณนะ
เด้อ
เทิง
พี่น้องเอ้ย
ไปฟักเนี่ยเด้อ
ผักเทิงข้าวปุ้น
อ่ะ
แม่ตู้สิไปจัดผ้าเขาวพี่น้อง
ไปไปจัดก่อนแล้วพี่น้องพักหลายพี่น้องผู้ว่าโพดว่าซ้ำเกียร์หมูพุ่นแล้วพุ่นน่ะเป็นได้คือ
แม่น้องไฟสิซิม
บ่ปาก
ปลาแดกอีกจักหน่อย
อ่ะประเดี๋ยวจักหน้อยคือนะพี่น้อง สายแสบสายนัวครับพี่น้อง
บ่ดอก
สีลมสีไปว่าลมสีหนาครับพี่น้องแง่งไก่บ่ได้ครับหมอกปากซีมก็ได้ผู้ใดก็หมู่ว่านี่เป็นคุยเป็นหยังหมดแล้วล่ะมันนะ
แตก พอแล้วป้าปุ้ย
มันว้าว
เอาแล้ว
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับวันนี้มากินน้ำยากระปุ่นกบย่างแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อครับบาทนี่อ่ะ
ตรงแนวเราสิยก
มามามากินกับทีมงานครับแม่นี่
ลูกอ่อน ไปยก
อืม ปุ่นไม่ตู้ซี่ไปแล้วครับเครื่องโล
คือกับปุ่นเป้า
เอา
เอา ตักครับพี่น้องวันนี้ดวงเป็นดวงครับโอ้ยอายโทษโทษพี่น้องเอ้ย ว่านะ กบตัวใหญ่
กินบัดใดก็แซ่บแกงกบใส่น้ำยา
กบตัวใหญ่บุบบับบุบบับลงถ้วยแล้วพี่น้องแง่ข้างในมุดน้ำก็ปูดปูดลงทีมลงไปได้ก็ได้ โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ยอาย
มันสิไฟแห้งโพด
อ่ะทางนี้ทอดครับพี่น้อง
สิไฟแห้งซะล่ะฮะ
วันแห้งดอกไม่สู้
แม่นบ่
นี่ละทอดดูอ่อนเอาสิละจิ้มดูดูเอาจิ้มดูดูจิ้มดูดูโอ้หอมหอมพี่น้องหอม พวกน่ะกำลังพองกำลังเพาะขึ้นมากระดูกอ่อนแมน
มันสิกรอบ อืม
ยามอยี่ตีนบ้านผมยินหัวบ้านอยู่นี่ ตัวน่ะพี่น้องเอ้ย ทอดดูอ่อนครับ อ่ะบ้านนี้กรอบแล้วเลี้ยงแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
เนาะ กรอบ กรอบคัก
โอ้ย
โอ้หอมเดี๋ยวเบา
ของแท้เราพี่รุ่นซิมบ่
ตอนแรกตอน
เอาต้องที่ดอก
เนี่ย
ตอนแรกมองเสียนแบบไหนบ่เนาะพนันทอด
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะ
แล้วคือเป็นสีแต่แซ่บ
เอาคุณแถวดีกันนี่ดอกอืม
อืม
ตัวน่ะโอ้ตัวน่ะค่าขนาดพี่น้องเอ้ย
แต่แซ่บครับพี่น้อง
นะแต่แซ่บ ลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าจานนี้สีงุ้มใส่ดินบ่
บ่บ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีตัวล่ะ
เอาลงก่อน
เป็นตาแซ่บอีหลีตอนแรกข่อยว่ามันสิกินได้บ่
เอาลง
อ่ะพี่น้อง
จวดอีกแล้วพี่น้อง
เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
แต่ไม่ตู้ที่มึงด้วย
ก็เป็นแต่แซ่บ
ตั้งแซ่บจัง
มาขอชิมน้ำแน่
เอาชิม เป่าเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวผู้ตอดจิ้มเนี่ยคือตอนแรกว่าสิบ่กิน
ห่วย
เนี่ยแน่
อ๋อมึงนะ
มันไปลูกตรงเฮียนแต่ไม่ตัว
ยำได้อีหลี
ยำไรอยู่
โอ้ย
ใช่กันเนี่ย
ยำได้อีหลี
ยำได้ตัว
เป็นไงพี่รุ่นกรอบปะ
เออแซ่บอี
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
อืม
แซ่บอยู่
เนี่ยเห็นว่ายำได้ก็เอาว่างไว้ก่อนเลยเด้อพี่ตัว อ่าทางนี้กำลังทอดอีกมาเด้อครับสุบองสุบอนครับมื้อนี้
เด้อจ้ะเด้อ
ทอดเอ็นครับทอดเอ็นหรือว่าดูอ่อน
มามาพี่น้องมาในเวลากินข้าวเด้อบัดนี้ เป็นน้ำบ้าปุ้ย
สุดยอดเลยพี่รุ่น
แมน อันคือกำกอมแก้มกอมแก้มเท่เนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
เอ อ
ทอดเอ็นอ่อน
ว่าเทียนดวน
เอ็นอ่อนมาเด้อพี่น้อง
ขอบใจหลายๆเด้อบักละ
อืม
ที่อันเอา
ฝากไว้รุ่น
เอ็นดวนมาฝากมาตอน
บรรรุ่นกับหลายก็เก่าเนี่ยเด้อเจ้
ให้ไม่ อืมห่วยว่า ไอ้หนุ่มขายไส้กรอกครับจะได้ก็ฝากอุดหนุนลูกๆและหลานในคนบ้านเฮานี่ล่ะ ลูกหลาน ทำมาค้าขายคนหนุ่มไฟแห้ง ทำมาหากิน
กอกแล้วก็แซ่บอยู่
อืม ไส้กรอกกับฝีมืออยู่
ขอบคุณกระแสเพื่อกันทางนี้ไป
อืมอ๋อ
มามาไปรุ่นมา
เป็นได้ไหมตัว
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย
โอ้พันได้ได้
คือว่าปากเนี่ยโอ้กำลังยำดูก่อนอยู่เอาให้มีตู้กินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ว่าสั่นว่าสี่ตัว
หาดู
เห็นเล่าว่าปากพ่อแม่นเล่ากำลัง <laughs> หลุดน้ำดูก่อนอยู่
อืม
ยันยำพิธา
รับกำลัง เสียบกระดูกอ่อนพี่น้อง
นับไปสิ ไอ้ที่เด็ด
แม่วันกินถึงผักบ่
เออสู้เฮาอย่างน้อยอย่างน้อยลูกๆหลานๆ
มาเด้อพี่น้องบัดนี้แกงกันกบย่างใส่ข้าวปุ้นจ้าแซ่
เอากล้วย
มามา
บๆ
ไป
พี่น้องมา
นั่นนั่น
ออกไป เอากล้วยออกไป
ผัก ผักสมุนไพรบ้านเฮา
ออกไปนี่นี่ออกไป ออกไปสักก่อน
ไป
ไปไปออกไปพ่นออกไปพ่นออกมา
เราก็ฟัก เดินไปฟ้า เนาะ เด้อพี่น้อง เอา
หิวเด้เนี่ยมันยัง
คนมาปุ๋ยให้จักบาทกัน
มาเป็นหยังเอาเลยตามสบาย
เอา เอามัน
ล่มครับล่มเนี่ยโอ้ยเสื่องเป็นห้างเป็นยากเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นแนวนี้ มันล่มแมวเบาปุ๋ย
มันปัญญา
มันบ่ได้อัน
เออ
ยากเด้ล่ะมันเป็นก้อนแล้วไปยังรุ่น
หืม
เป็นก้อนแล้ว
เป็นก้อนอยู่
สมัยนี้เพิ่นบ่มีผู้เชียร์ดอก
อ๋อลืมปิดไฟเลย
นี่อยู่ เยี่ยวอยู่
อืม จังน้อยก็ ไฟต่ำด้วยวะเตี้ย ว่าไป
มาตำดอก ล่มไปนี่พี่น้อง
การมอด
อันตราย
มันจะละ
กินยังกินทอดโอ้ยกินกับคุณกับข้าวแซ่บอยู่เด้ล่ะ
บ่ได้เลย
ก็กินยังแนว
เย็นมากแล้วมันหูมันกรอบๆมันกรอบคักกว่าเก่า
เย็นมามันบ่ฮ้อนนี่เนาะ ไม่ยังไง แม่นเบาๆ
เป็นมากกับป้าฮอนบ่
อืม
แต่เกาวินค่ะ
<laughs> จำพอยังหนอว่าโอ้ยแต่เก่าอยู่บ้านคำมามันมืดแล้วเด้ว่า <laughs>
เกาอ่ะเริ่ม ว่าคิดปล่อย
แต่เก่าว่าเตี้ย จักบาทนะก้อยกุ้งแม่ ที่เด็ดก้อยกุ้ง
โอเค
ก้อยกุ้ง
เตือนแล้ว
มาเด้อนี่ชากินก้อยกุ้งน้ำใบน้ำไส้ โอ้ยยังไงให้ให้ชาเป็นดวงในเด้อบ่เนาะ โอ้ยก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็ห้าสิบกว่าเนี่ยพอรุ่นก็ห้าสิบกว่าเป็นพี่เป็น น้องกันได้
ก็หาจุดเราบ่
แม่น
เป็นคนบ้านเขาเนาะ
อืม
ต้องกูหน่อย
คนลงเยอะ ยายเจ้ากล้วยไปไหนยาย มา
เอากล้วยไป
เดี๋ยวกล้วยออกไปสักก่อน
ไป
อืม
นั่งอยู่หันละอยู่
ว่านางแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจังกิน
โอ้ผักกาดแซ่ตัวนี้ไหม
อันนี้น่ากิน
กินเลยเหรอ
อืม โอ้โห
มาเด้อพี่น้อง
อืม
นี่
ข้าวปุ้นน้ำยากบ หมู่ ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะเพิ่นอยาก
แม่นอยู่
มันเคยกินก็เฮาบ่น้ำยากบ
ก็สิเคยคือกัน
ผัก
แต่เก่าเพิ่นมากินข้าวปุ้นกับผักชีเด้เนาะ
กันนี่ล่ะ
อืม ผักชีบาท
เคยกินน้ำมัน ยา บ้านน้องต้นดินเป็นภาพกินเนาะ เที่ยง
ผักชีกำลังงาม ผักสลัดก็กำลังงามจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องไผสิเฮ็ด แปะตะจังมืออยู่
ว่าจะไปรับโทรศัพท์ได้ยินเสียงโทรศัพท์ว่า ว่ามึงใส่โทรมาหา
เจ้าหูแว่วสิเป็น
หืมรับบ่ทัน
เฮ็ดแปะตายังแม่ลงไป
ปลานิ่นนะ
ที่ไปเฮ็ดแปะตากบอ่ะ
อืม คือบ่ขาเหยียดของน้องอย่างนี้จริง
มาเด้อพี่น้องแต้มกับสมองบอล มันเขาบ่ฮ้อนเด้บรรยากาศหนาวพร้อม
ลมแห้ง วุ่นวุ่นอยู่เอ้ายังมาทางไหนอีก
น้ำที่สองน่ะได้พอดีรุ่น
หืม น่าลองมือสิวนะครับ
อืมเอาเด้
เอ้าไปสิวตัวป่ะ
มีบ่
ตั้งน้ำใส่ไหมงี้ตัว
แต่พี่น้อง ตอนพร้อมสิแม่นบ่
อืม พอแล้วพอแล้ว
จะน้อยๆเติมแถมเนาะไปเนี่ย
อืมเอา สอนมาเถอะโอ้ยมันเงี้ย กินก้อนก็ได้ใจอยู่แต่ว่าเบาปุ๋ย
เอาตายเลย
หาอยู่ให้กินสิแล้วอาหารบ้านเฮาเนาะ เจ้าน้อยก็สิเดี๋ยวพาทีมงานไปหาคุบกบอยู่บัดนี้ต่อไป
ก็สิบ่ได้ไปกบไก่ดอกเนาะว่าปุ๋ย
ไปคือเก่าอย่างนะ
แต่ว่าปีนี้น้ำห้วยเต็มได้แม่มันสิน
น้ำห่วยน้ำเต็ม
เดี๋ยวเพิ่นก็สูบ
ฮะ
บ้านเฮาก็
แต่ว่าเพิ่นสิ
อยู่หน้าเฮา ก็บกหมดแล้วพี่น้องเหลือเหลือบ่หลาย
ผักชีบานมาใส่กันเนาะ
น้ำห่วยหลาย
มันล่มข้าวเดียวมันน่ะหก
พี่น้องผักชีแม่งามงามมาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นกับผักชี
มันลมแห้ง เสียพี่น้องบ่ปุ๋ย
ได้บ่ได้เลย
เอาอีกบ่
กินข้าวก่อน
ไม่ว่า
เอากินข้าวก่อน
บ่เดี๋ยวให้แม่น้องไอ้
กินข้าวกินข้าวแล้วนะ
แม่น้องไฟเอา จานที่สองที่กันละ
อยากกินก้อยกุ้ง
เดี๋ยวขอบคุณแฟนครับสมองสมบัตินะครับที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยคลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้ก็เด้อ เสาร์นี้คลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรง
จ้า
ผมเก็บอยังไงผมไข่ยามี
ลำลำรวยๆ
ไปวันสวยขึ้น
สุขุสุขคนเด้อ
เจอจริงๆ